หลวงพ่อจะกลับแล้ว
อันนี้เป็น
หลวงพ่อจะกลับแล้ว
ขบวนที่7 นะครับ เป็น
มาช้าไม่ทันนะ
ขบวนของอบต.
เหรียญกำลังจะหมดเหรียญกำลังจะหมดอยู่ตรงเนี้ยเหลืออยู่2กล่อง
บางปรือ
กล่องละ100เหรียญจาก900เหรียญ
ประเพณ
ต่อยอดทีอดกฐินรับเหรียญแก้เคล็ดปีชง
โยนบัวรับบัว วัดหลวงพ่อโตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เหรียญพิมเสมาหลวงพ่อโต เนื้ออะไหล่ทอง
บรรยากาศริ้วขบวนนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นริ้วขบวนที่ 7 ของอบต.บางปรือนะครับ
ไม่มีให้เช่าขอซื้อไม่มีขาย วันนี้ทอดกฐิน1กอง120 บาทรับ1เหรียญเลยพุทธาโภคาระมาเงินมีธรรมโมโภคาระมาเงินมีสังโฆโภคาระมาเงินมีเงินทองไหลมาเทมายังมีตลอดเหรียญบาทโภคาธิปิสุขโตเฮงเฮงรวยรวย
เป็นการ จัดงานเพื่อสร้างความ
ทำบุญร่วมทำบุญร่วม
สามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอบางพลีและอำเภอใกล้เคียงนะครับ
บาทแล้วก็ตรงมาพี่สาวพัดลมร่วม
เพื่อให้เกิดความสามัคคีนะครับ และก็
ทำบุญถวายจตุปัจจัยทอดกฐินกองละ120 บาทเหรียญแก้เคล็ดปีชงและจะเกิดปีชวดปีฉลูปีขาลปีเถาะปีมะโรงมะเสงมะเมียปีแม่วอกพี่สาวที่ต่อแถวข้างหลังเลยนะข้างหลังเลยข้างหลังเลยข้างหลังเลย
เป็นความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องชาวสมุทรปราการนะครับ นี่ก็เป็นริ้วขบวนที่ 7ของอบต.บางปรือ
ต่อแถวข้างหลังเลย 1กอง
หนองปือนะครับ
120 บาทกำลัง